หอยที่เราหามาได้นะครับ เราก็จะนำมานึ่งนะครับผมใครจะสะดวกเป็นนึ่งหรือว่าเป็นต้มก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าที่ผมทำก็คือผมนึ่งนะครับ เพื่อให้หอยเขาอ้าปากแบบนี้นะครับผมแล้วเราก็จะมาแกะเอาแต่เนื้อหอยแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็เอาไปเก็บไว้นะครับ ไม่ว่าจะเก็บไว้ในตู้ฟีซก็ได้นะครับผมเพื่อ ยืดอายุ ของอาหารให้ยาวนะครับผม พอเราได้เนื้อหอยออกมาแบบนี้เราก็เก็บใส่ตู้ฟีซไว้ได้กินข้ามปีได้เลยนะครับ เวลาเราอยากกินเรานึกอยากจะกินเมนูต่างๆ ที่เกี่ยวกับหอยนี่เราค่อยเอาออกมาทำกินได้เลย เป็นการประหยัดค่าอาหารนะครับ แล้วก็ได้กินอาหารแบบที่เราต้องการด้วยนะครับ อันนี้หลังจากที่เราแกะเนื้อหอยออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อของหอยกระปุกกับหอยตลับนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อของหอยตลับม่วงนะครับผมไม่รู้ว่าแต่ละพื้นที่เรียกว่าหอยชนิดนี้ว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าผมถามคนที่เขาหาโซนภาคตะวันออกเขาเรียกว่าหอยตลับม่วงนะครับ ลักษณะของหอยตลับม่วงนะครับ ผมเปลือกเขาก็จะมีค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ผมเป็นแบบนี้นะครับ ผม นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันกับ หอยตลับกับหอยกระปุกแบบนี้นะครับ ผม นี่หลังจากนี้เราก็จะเอาไปแยกใส่ถุงร้อนไว้นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้ฟีซไว้เพื่อเก็บไว้กินนานๆนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเอามาใส่ถุงร้อนไว้แล้วก็จะได้ วันนี้ได้หอยกระปุกกับหอยตลับนี้รวมกัน3ถุงนะครับ เพื่อเราไม่ทำเป็นถุงใหญ่มากเกินไปนะครับ มันจะเสียพื้นที่ในการจัดเก็บในตู้ฟีซของเรานะครับ ผมในส่วนตรงนี้1ถุงสำหรับ หอยกระปุกม่วงนะครับ ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันให้ผมเปรียบเทียบนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าเป็นผมตัวนี้ตัวเล็กนะครับ หอยกระปุกหอยตลับตัวนี้จะมีความ อร่อยมากกว่านะครับ จะมีความหอมนะครับ ผมแล้วก็เคี้ยวง่ายนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเขาเป็นตัวใหญ่นะครับ เนื้อเขาเยอะกว่าก็จริง แต่ว่าเขาจะมีความค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับ โอเคนะครับ ผมนี่แหละคือการไปหาหอยมาเก็บไว้นะครับ ผสมอาหารเก็บอาหารไว้กินนานๆนะครับ โดยการเอามาต้มหรือเอามานึ่งแล้วแกะเอาแต่เนื้อแบบนี้ เก็บไว้ในตู้เย็นในตู้ฟรีซไว้กินนานๆนะครับ